ความพิเศษของไอศครีมเราเลือกใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งจากเอโร่ค่ะ ทำให้เราปั่นไอศครีมโดยที่ไม่ต้องใส่สีหรือแต่งกลิ่นเลยค่ะ ไอติมทั้ง 5 รสชาติของเราค่ะ สามารถเอาไปทำขายได้เลยนะคะ รับรองว่าสูตรของเราอร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูเสริมสร้างรายได้ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปทำไอศครีมที่มาจากรสชาติผลไม้แท้ๆ ไม่ตกแต่งกลิ่นหรือสีเลยค่ะ มีทั้งรสสตรอเบอรี่เสาวรสบลูเบอรี่ มัมเบอรี่ และอะโวคาโดน้ำผึ้งค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้หม้อค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ จะมีน้ำตาลค่ะ เกลือนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเขาระเหยออกไปค่ะ เราจะปิดฝาหม้อเขาเอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่ทำน้ำเชื่อมแล้วนะคะ แนะนำให้นำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ จะทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้ หรือว่าอยากจะทำในวันเดียวกันเนี่ย ให้ใช้วิธีการหล่อด้วยน้ำแข็งค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำเชื่อมของเราเดือดแล้วค่ะ ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ในขั้นตอนของน้ำเชื่อมก็จะเสร็จแล้วค่ะ เอาละค่ะ ความพิเศษของไอศครีมเรานะคะ เราเลือกใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งจากเอโร่ค่ะ สตรอเบอรี่เกรด A นะคะนำมาแช่แข็งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราปั่นไอศครีมนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่สีหรือแต่งกลิ่นเลยค่ะ และนี่นะคะเป็นน้ำเชื่อมที่เย็นแล้วนะคะ เราใส่เข้าไปได้เลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าเนื้อเขายังไม่ค่อยเนียน เราจำเป็นจะต้องกรองก่อน1ครั้งนะคะ เพื่อจะได้นำไปปั่นเนี่ยเนื้อไอศครีมของเราจะได้เนียนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไอศครีมรสอะโวคาโดน้ำผึ้งค่ะ เรามีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำผึ้งกับน้ำเปล่าค่ะ วันนี้เราตวงผสมกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เทลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือนะคะ สาเหตุที่เราปิดฝานะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำน่ะระเหยออกไปนะคะ อยากจะให้เป็นปริมาณตามสูตรที่เราต้องการค่ะ ดังนั้นปิดฝาเนี่ยก็จะช่วยได้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำเชื่อมของเราเดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ไปทำน้ำเชื่อมให้เย็นกันค่ะ วันนี้นะคะเลือกใช้เป็นอะโวคาโดแช่แข็งจากเอโร่ค่ะ ที่มีจุดเด่นเรื่องความ creamy ค่ะ ที่เขาเลือกอะโวคาโดที่สุกกำลังดีนะคะ มาแช่แข็งทำให้เรานะคะ สามารถนำมาใช้ได้เลยสะดวกมากๆเลยค่ะ ตามด้วยนมนะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นนมพองมันเนยค่ะ เพราะว่าอะโวคาโดของเรานะคะ มีความ creamy มากๆแล้วค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องเลือกนมที่มี fat เต็ม 100% ค่ะ เราจะนำน้ำเชื่อมนะคะที่เย็นแล้วใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อช่วยให้เขาปั่นง่ายขึ้นค่ะ ปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะอะโวคาโดของเราก็เนียนแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปกรองเขาอีกครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงขั้นตอนการปั่นไอศครีมของเราแล้วค่ะ เครื่องทำไอศครีมของเรานะคะ แนะนำให้เปิดเขานะคะ วอร์มให้เขาเย็นๆก่อนนะ ก่อนที่จะมาปั่นค่ะ หลังจากนั้นส่วนผสมของเราที่เย็นนะคะ ก็จะตักใส่ลงไปในเครื่องปั่นไอศครีมค่ะ แต่จะมีคำแนะนำนิดนึงตรงที่ว่าอย่าใส่ mix ของเราลงไปเยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อไอศครีมของเราเริ่มแข็งตัวค่ะ เขาจะมีความฟูขึ้นนั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเขาเอาไว้ทั้งหมด 60 นาทีค่ะ ปั่นเสร็จแล้วไอติมแข็งสวยแล้วก็เนียนนะคะ เราจะมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไอติมทั้ง 5 รสชาติของเราค่ะ สามารถเอาไปทำขายได้เลยนะคะ รับรองว่าสูตรของเราอร่อยมากๆเลยค่ะ